ถอย ถอย ไปถอย
รถดำนายุคใหม่ รถดำนายุคใหม่อ้าวดำมาทันแล้วอย่าเพิ่งถอย ถอย โอ้ยเดี๋ยวดำมาทันแล้วอย่าเพิ่งถอย
โอ้เด้อพี่น้องเด้อดำหน้ารถใหม่ ใส่คนสองคนลาก รถดำหน้า
เอามันสิล่มแล้ว เอาลบ
เพื่อนอะไรได้นี่เนาะ
โอ้ย เครื่องดำนาบ่แพงกับไปบ่รอดพี่น้อง <laughs> เกลือขี้ต้มออกลอก ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
เขา
หนาว
ยังไม่เปียกเลย
ผู้เฮ็ดก็แกล้งกันคัก
รถเข็นลงไป
หนาวแหละตัวขี้ต้มสำหรับหนาวแหละมันยังบ่พอเอามาลงอีก
โอ้ มาม่าพี่ฟ้ามันบ่ดีแค่นี้แหละ
เอาคลิปใหม่คลิปใหม่อะไรยู่ลูกน้องไปได้ไหน
อยากว่าแม่ลิงเด้อ
บลอดบ่แอ
หำปี บอก
อยู่แล้ว
<laughs>
แล้วบอกแล้วบ่เสือ
ลูกน้องลูกท่อมเลย มาทีหลังจากนับหน้าแล้ว
เรือเรือเรือ
ให้สุดท้ายให้สุดท้ายอ้าวผู้น่ะผัดไปเฮ็ดหยังอยู่ผู้น่ะมาเถิด
มามามาเจ้าเจ้า เจ้าละขึ้นนะ ฮอดเวลาขึ้นแล้วได้บ่า
ตั้งแต่เฮามาดำหน้าอยู่
สบายดีพี่น้อง
มาดำหน้าอยู่ที่ยังมือว่ะ
มาในกับโกเอ้ย ห้องหากับโกอยู่แซ่ค่ะเดี๋ยวนี้
แม่ง แม่ง
เด้อ
เรามาดำหน้าอยู่ที่ยังมือล่ะ
สี่มื้อเด้
ดำหน้าซองสามมือนี่
วันนี้วันที่สาม
โลกะกับซองเป็นหา
มาเพลงมาสี่มื้อ
มาปลาเมาหามือ แม่นว่าสี่บ่แพงจะมาหาเลย
หาละบ่
สี่มื้อนี้มื้อที่หาเลยสี่มื้อครึ่ง
บุกเครื่องแล้วอ่ะถ่าเมื่อค่ำแล้วอ่ะ
โอ้ยจ้า
ผู้
บัดกินแล้วแล้วก็พากันฮอดเวลาจากเมื่อได้บัด
ว่าแล้วกินข้าวแล้ว
กินแล้วยันบ่ทันน่ะซ้ำพากัน เมื่อปึงปังปึงปังเลยบ่ทันกับข้าวบ่ทันกับข้าวอีกแล้ว
โอ้ยเนาะบ่มีรถไถไว้ ไถนาให้น้อยนี่แหม
มื้อแรงซุมเฮาไปสอนเด้อมื้อแรง ทีมงานเฮา
แม่นทีมงานบ่แพงสิไปสอน
ไปสอน นานน้องบ่แพง
น้องเราเลิกบ่
นะฮะสอนแมงดาผู้ใดมีก็เอามาขาย
ไผอยากไปน้องบ่าวแพงเนี่ยยกมือขึ้น
น้องเจ้าเลิกอยู่บ่
บ่เลิกปานใด
อันแมงดาเห็นน้องกองแพงถึงแสงเอาไปปล่อยสองตัว
เออบ่แม่นไปลอยล่ะบ่
แสงเอาไปปล่อยไว้อยู่ ปีนี้ยังบ่เห็นหน้าแมงดาเลยจะเป็นตัวจังได
เออเนาะเฮ้ยปีแล้วนี่บ่อึดเนาะ
เออพี่เหล่า
ปีแล้วนี่เอาซื้อกินน่ะเป็นร้อย
โอ้เขาได้แล้วปีนี้
ปีนี้บ่มีปี
เออพี่น้องบ่แพงแส่แมงดาไว้ในตู้เย็นคือบ่สังเกตเห็นแมงดาไปใส่
บอกนะมีคนเอาไปกิน
ปีนี้บ่เห็นหน้าแมงดาเลย
เออปี
สิแล้วเราบึดจำบึดบึดจำบึดเอาบึดจำบึดกองเสียพี่น้อง อ้าวบึดจำบึดเห็ดจังได๋อะนะ <laughs> อ๋อบึดจำบึดบึดจำบึด
ว่าที่แล้วเราก็เฮ็ดไปแล้วบาดนี้
เอานะแม่ หวานแล้วนะเสียงเหมียงเห็ดหน้า ป้าเมาแล้วละเด้อบ่แนมไปเบิ่งหูเขียวหลอดๆอยู่ ป้าเมากินข้าวแล้วป้าเมามาเบิ่งหน้าบาดนี้
นี่ที่แล้วเราก็เห็นได้ไงบัดนี้
ขีดยังล่ะบาดนี้
ขีดเลยกระด้ามเนี่ยมันบ่ซื่อ
เออขีดเส้นแล้วก็ดำ <laughs> เห็ดได้แล้ว
มือสุดท้ายว่าจะสิไปไล่ได้
มื้อนี้มีแต่คนมาซอยพี่น้องมื้อสุดท้ายซอยซ้ำเศร้า
คือเอาเด้อร้อยจังหวะมันจะบ่สำคัญ
คือบ่
อ้าวเฮ็ดไปบาดนี้ เป็นไปแล้วพี่น้องเอ้ย
แนวใดมันก็สิเป็นแหละ เที่ยงแล้ว
ดีแล้วบ่เอาไม้บรรทัดมาแทกอีกระยะห่าง
เอาตลับเมตรแล้วมันจะขาด
เยเตี้ยบึดจำบึดเยเตี้ย
แล้วเตี้ยสุด
เรียบร้อยพี่น้องแม่ลิงสุดหนาป้อโทกระปูไต่บ่ได้บัดสิแล้ว มันจังบ่ได้มาสามมาซ่าน เอาบึดจำบึดบึดจำบึด
บึดจำบึดบึดจำบึด
เสียเสียอ้าวสาวแพงสู้สู้
ยืนเชียร์สองคนนะ
สาวแพงสู้สู้เสียตี้ลูกเขยก็ได้เสียแม่เฒ่านะแม่
แพงสู้ตาย
สาวแพงสู้ตาย
ไม่ตาย
ลงมาไหนแม่ได้กล้าเรือเย่ๆเฮาบ่ได้ตีลังกาล่ะพี่น้อง
อ้าวแบบนี้
เจ้าว่าดำเบิดมือก็บ่เบิดบ่แม่นดำเบิดมือเจ้าว่าดำเบิด
บึดจำบึดบึดจำบึดเอาเอ็นอกเล่งนะแม่
น้อยจังมันบ่ต้องยอมบ่ต้องยอมสิมาผีกว่าวให้ละตีโลดตีบ่ได้ทาเบิ่งบาดนี้ทาเบิ่งมาตีลังกาแบบใดบัด
พูนตีลังกาลงหนองพูน
ท่าเด็ด
ไปลิ้นมาญาติเมืองพุ่น
เมือง
หยาดเมืองป้ายไผสิรินำ
พ่อจกไว้หมองเจ้านะคะ
ไว้ซ้ำบ่
เอาไว้ซ้
ไว้ซ้ำเศร้าอ้าวยังบ่ซ้ำอยู่บ่
ำมันช่วยอันนี้บ่ให้ซ้ำต้องซ้ำเศร้า
ป้าเมา
บ่มีผัวให้ซ้ำโลด
บ่าวกัปตันว่าซ้ำบ่ได้ว่าซั่นป้าเมาบ่มีผัว
คนมีผัวที่มาซ้
อ้าวกองเสียสู้ๆบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึด จำบืด
บ้าเศร้านะได้ประเทศงาน
มันบ่าย
มันบ่ายแล้ว
สีดำบ่
สู้ๆยืนให้กำลังใจเป็นแถวบาดนี่
โอเค
ตีนะแม่ตี
ตีลังกา
บึดจำบึดบึดจำบึด
สุดท้ายเนาะเฮาก็ได้ขึ้นลังหมู่ มาเฮาก็ได้มาก่อนหมู่อีก มาครับกูให้จัดหนักจัดเต็ม
นี่ยายฟูดแพนด้าก็มาแล้วพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อกดีใจหลาย สบายดีป้าเมาดีใจแห้งมื้อนี่
ตบมือสวดๆให้เพิ่นจักบาทแน่
ตบเอง สบายดีล่ะพ่อทุกคนสบายดี FC แน่
เออ
มื้อนี้ป้าเมาดีอกดีใจสื่นอกสื่นใจหลายมีพี่น้องมาซอยบ่มีเงินจ้างได้ว่าเบิดเงินเลย มีแต่จ้างกับจ้าง
มื้อนี้เมนูอาหารมีหยังแหน่เนาะ
หนึ่งปลานิ่นแล้วก็แกงหน่อไม้หนึ่งปลาทู แล้วก็ลาบหมู
ตัวนี้แซ่บๆพี่น้อง
ก็มีน้ำดื่มซะๆเด้อน้ำดื่มแม่น้องอยู่นี่มีสองผ้าให้ลานเนี่ย เห็ดสองผ้านะ เห็ดสองผ้าเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้
มาจานใหญ่สิใส่ผัก
เที่ยงหน้าน้อยคือเก่าพี่น้องมื้อสุดท้ายมื้อนี้ปอโถหนึ่งปลานิลพี่น้อง
สุดท้ายเบิดกะ
เท้าหยิบบ่วงมาเลยในเท้า
แล้วก็มีแกงปลากดพี่น้อง
ต้นเสานะเฮ้ย
เช้านะ
ต้นเสานะ
แกงปลากดไปเอาอยู่เฮือนบ่าวแพง
มาตื่มอยู่ข้างทางอีได้ยันบ่อิ่ม
โอ้ มีการแวะข้างทางอีก มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกินน้ำนำกัน
ถูกตา
กินข้าวกินน้ำนำกันเพิ่นว่าสิตีลังกานอนหลังจากกินข้าวแล้วนะ
โอ้ย
พักผ่อนแล้วจังนะ
ผู้หนึ่งกินแล้วแหละสิเอาขาเกาะหรือเอาหัวหย่อนลงมานอนเพิ่นว่านี่ขาเกาะคือนี่
กินกับแกงหน่อไม้กับลาบ
พอแล้วใส่ไอ้กับเด้
โอ้
กับเอ้ยมาพ้องกันเด้อไอ้แพง
บอลสามนะมองซ้ายตัวยูถังนี่ เออบ่แม่นบอลซ้ำนะ
คุณจงไว้หาอยู่
เออ
นี่แม่นี่กลางปางอยู่นี่มองซ้ายน้ำสอบนี่
เออ
มาพี่น้องกินข้าวมื้อนี้สำเร็จเสร็จสิ้น
เด้พระยาเขาเจ้า
ผ่านไปด้วยดีเนาะ มื้อนี้ก็มีแต่คนมาซอย
โอ้ยแจ่วก็มีเอ้ยเอามาอยู่เอ้ยลืมพี่
เกย
เขาเจ้าเด้อสาวแพงทับเขาเบิดอ่ะ
โอ้ยประมาณ
เจ้าผู้หมักเขาเจ้า
เขามือติด
มวยข่อยได้หาสาวแพง
โอ้ลาบเนื้อบ่นะ
มวยข่อยได้มือสองติดน่ะ
เอาไว้ขายบ่เนาะ
อันน่ะเยอะเอามีดมาเลยเจ๊ มี
สิไว้ขายยังเต็มมวยเลย สองติ๊บติ๊บน้อยเลยลืมเอามา
นั่นแหละ นั่นแหละเอาไว้ขายนะ บ่ขายเชื่อไว้ยังเขานะ
สิขายให้ยังนั่นน่ะหุงมาอีกกระหม้อหนึ่ง
เถียงกันล่ะ
ว้ายเจ้าบ่ขายเจ้าสิไปกินเบิดบ่ผู้เดียวน่ะ
ห้อยขายแล้วเนาะ
น่าน โอ้
เจียวเพียปลา
ย
อันนั้น
เอาพี่น้องมาฮอดบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อ
เจียวเพียปลานี่แซ่บ ข้าวกินพร้อมกันเด้อมื้อนี้เด้อ
สิไปกินข้าวสามัคคีก่อนพี่น้องเนาะบ่มีขาตั้งกล้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆก่อนอื่นบ่าวแพงก็ขอขอบบุญขอบคุณ
เอาแม่บ่แพง
FC ทุกๆคนเด้อที่มาให้กำลังใจทีมงานโดยตลอดเนาะ
แม่น
ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเนาะ
ขอขอบใจเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อนะสิผ่านซ่อง
และก็ผู้ แม่นบ่ว่าผู้ที่มาซอย
ดีใจหลาย ขอบใจเด้อบ่แพง
แม่นผู้ที่มาซอยเนาะมื้อนี้ก็มีแต่คนมาซอย
ดิบข่าวไพ่ใส่นี่
ก็ดีมกดีใจแล้วพี่น้องบาดนี้ป้าเมาสิได้
งาม ได้มาใช่ปะ
พักผ่อนเบิดสุขุสุคนได้พักผ่อนพี่น้อง
น้องซื้อให้
สบายดีสบายดีพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆตัวกระเดียมจัง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอามา